ต่อไปเมื่อกี้บอกไปแล้ว คุณจียอนบอกว่ามีหมวกนะครับ
อืม อันนี้หมวกของคุณจียอนนะฮะ
อ๋อนี่
ครับ
mlb อันนี้หมวกเบสบอลนะครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อืมเกาหลีเขาเก่งนะ
แท้นะแท้นะแท้นะ
เบสบอลแท้ด้วยนะนี่จาก
แท้แต่ของเกาหลี
อืม
เบสบอลเนี่ยมันจะดังอยู่ไม่กี่ประเทศอเมริกาญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี
เกาหลีเกาหลีเกาหลีเก่ง
เออ
นะเกาหลีตอนนี้โอ้โหมาเซียนกันมาเลย
อืม ครับ
คุณจียอนนะไม่เคยใส่เหมือนกันใบนี้ท้ายมันสวยท้ายมันห้อยอะไรได้นี่ตรงนี้นะ
อืม
อ๋อแปลว่ามันจะอยู่ข้างหลัง
มันไว้เกี่ยวป่ะไว้
อืม
ใช่ไม่
เกี่ยวอะไรด้านหลัง
มันพอเราห้อยอะไรน่ารักน่ารักไว้ข้างหลังได้ไงแล้วมัน
เออ
อ๋อ
ก็จะแบบเป็นห่วงแบบนี้
เท่ๆอะไรอย่างงี้นะให้มันมีน้ำหนักให้มันมีน้ำหนัก
เป็นห่วงเฮ้ยเท่ว่ะ
ไอทีมนี้มันชื่อนิวยอร์กอะไรวะ
นิวยอร์กแยงกี้
ยังกี้เหรอเบสบอลเนี่ยนะ
ใช่ เบสบอลนิวยอร์กแยงกี้
ยังกี้
มั่นใจนะ
ไอ้เหี้ยก็เขียนอยู่ตรงนี้ไง
อ๋อโอเค
ไม่ใช่กูเก่งหรอกกูก็
มาด่ากูทำไม กูก็จะถามความมั่นใจว่าใช่ไหม
เพราะว่ามึงพลาดมึงแต่หัววันแล้ววันเนี้ย
นี่นิวยอร์กแยงกี้ไงเขาดัง
โอเค โอเค
เออ
มากดู
อ่าเออ
ของแท้จากเกาหลี
เฮ้ยอันนี้เจ๋งมีห่วงตรงนี้ด้วย
ครับ คือ จียอนเขาบอกว่าเขาไปประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะซื้อหมวก
อ๋อเป็นที่ระลึก
เป็นที่ระลึกซะส่วนใหญ่เลยนะ
อ้าวเริ่มประมูลที่ 1,000 กับ 96 บาทครับผม
โอเค
ครับ
อันนี้หมุนได้แล้วอันนี้หมุนได้อนุญาตให้หมุนื
อ ม
มีลายเซ็นให้ทุกคนครับ
อืม
เอาดาราคนไหนมาต้องให้เขาเซ็นเพื่อจะได้ยืนยันได้
อ่า ครับ
ดีมากครับ
นะ ของแท้นิวยอร์กยังกี้นะครับหนึ่งในทีมเบสบอลดังของโลกนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตในเกาหลีด้วย
ครับ อืม ครับ
นั่นหมายความว่าลิขสิท
นะครับหายากและจียอนไม่เคยสั่งมีลิขสิทธิ์แน่นอนถูกลิขสิทธิ์แน่นอน
ธิ์แน่นอนถูกต้องอันนี้ของแท้
อืม ครับ
นะอ้าว
สวยงาม
ไม่แพงครับมันสตาร์ทที่อื่นมันก็พันกว่าทั้งนั้นนะ
ใช่
ครับ
NY ถ้าของแท้นะมีลิขสิทธิ์
ใช่ อันนี้พวกพี่ไปขอมา
ครับ
อืม
บังคับดาราทุกคนที่เราสนิทด้วย
เอามามันมีหลายอย่างครับเดี๋ยวพวกของเก่าของอะไรเดี๋ยวเราว่ากัน
<laughs>
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อีกที
ครับ
นะฮะ
สวยสวยสวย
อ้าว มา 1,096 บาท
ครับ
อ้าวมีไหม
นะฮะ
1,096 ประมูล
มีคนเข้ามาดูเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ย
ใช้ได้นะขนาดรถติดนะวันนี้
ครับ
เอาสู้ๆมา
ขอบคุณนะครับ
1,096 บาทเริ่ม
ครับคุณพลอย
อ้าวคุณพลอยเข้ามาแล้วคุณพลอยสลดเป่า
นะฮะนึก
1,100 ครับคุณพลอยครับ
ครับ
คุณพลอยมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันนี้เดี๋ยวให้ดูอีกทีนะมันจะมีห่วงหน้านี่อยู่ข้างหน้า
อืม
สติกเกอร์ยังไม่ได้ลอกเลยนะครับ
ของจริงของ
ครับ
collectible
นะ collectible แล้วก็ด้านหลังมีสายตุ้งติ้งเหมือนกันเหมือนกับบ่วงด้านหน้าไอห่วงด้านหน้านี้ครับหมวกของ
ครับ อืม
อ่ะ
คุณจียองกันครับ
คุณใหม่มาแล้ว1,200แล้วครับ
คุณใหม่ 1,200
อ้าวคุณใหม่นัทธิดา 1,200 นะครับใบนี้
โอ้
1,200 ครับของครบครับอ้าวคุณพลอยสู้นะครับ 1,250 ครับ
สู้ฮะ
โอเค
1,250อ้าวมา
เฮ้ยยังไงก็คุ้ม
คุ้มคุ้ม
ไปซื้อของใหม่ก็พันกว่าอยู่แล้ว
อันนี้ คุณลองนึกดูว่าจริงๆอันเนี้ย
1,300
อุ๊ย
เอาแล
อ้าว FC วิลลี่มาเอง
้ว FC สู้แทน 1,300 ครับ
1,300 อันเนี้ยบอกเลยนะครับว่าลอง
ไม่เคยใส่นะฮะจียอนไม่เคยใส่ซื้อเก็บเขามีหมวกเยอะนะครับเขา
ไม่
เดี๋ยว
ก็เลยวันนี้แบ่งมา
อันเนี้ยหลายหมื่นเลยนะเอาจริงๆอ่ะ
วิลลี่แมงทอนนี่คุณป่ะ
จริงเหรอ
ไม่เป็นแฟนคลับผมแฟนคลับผมมาครับ
อ๋อ
นี่แฟนคลับวิลลี่ 1,300 แล้วนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะคุณลองนึกดูจริงๆหลายหมื่นนะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
รวมตั๋วเครื่องบินที่บินไปเกาหลี
กำลังฟัง
เออ
หลอกให้ฟังนึกว่ามันเป็นหมวกที่เขาเก็บกันหาไม่ได้แล้วโอ้โถเอ้ย
เออ
เป็น
หมวกค่าเครื่องบิน
หมวกเท่ฮะ
สวยมาก
1,300 อยู่ที่
วิลลี่แมคอินทอช
แฟนคลับ
วิลลี่แมคอินทอช
แฟนคลับนะของแฟนคลับผมไปหมวกใครหมวกจียอน
กับแฟนคลับ เป็นหมวกของคุณจียอนนะครับเป็นหมวกเบสบอลนะครับของ
GNA ครับ จียอนก็ฝากมาประมูล
NY นะครับนิวยอร์กยังกี้
นิวยอร์กยังกี้ยังไงใส่ก็เท่
มาแล้วคุณใหม่นะครับณธิดาเมื่อกี้ประมูลต้นๆเลยนะคุณ
คุณใหม่มา 1,400 นะ
ครับใช่
ใหม่อ่ะตอนนี้ 1,400 แล้วครับ
พี่เบิร์ตถามว่ามีปลาคาร์ฟไหมครับเอาอะไรดีครับเอาตันโจโคอากุโชว่าซังเก้เอาแบบไหนครับว่ามา
นี่
พี่เขาพิมพ์มาแน่ขอแดดเดียวได้ไหมฮะ
ขอ
ไปฆ่ามาก่อน
เฮ้ย คุณอีฟบอกต้องนับแล้วพี่
เอานับเลยเหรอเอานับนะนานอยากดูของอย่างอื่นเปล่าเอาผมมีเวลาให้
โอ้ยคุณไกด์มา
คุณไกด์
1,450คุณไกด์
1,450 โอเคไกด์มาแล้ว
มาก่อนเห็นแม้จะนับแล้วมา 1,450 แล้วครับผม
คุณโซดา
เดี๋ยว
ช็อป
ไอ้ไกด์ป่ะเนี่ยมือกล้องเราป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะไอ้นี่ไอ้คนที่ถือกล้องเนี่ย
เดี๋ยว ฝากบอกไอ้ต้นครับแม่เรียกกอกน้ำใครคือไอ้ต้นครับ
<laughs>
ใครคือไอ้ต้นครับไอ้ต้นอยู่ไหนครับ
ไอ้ต้นทำซาวอยู่ฮะ
อ๋อลูกเขียนมานะครับแม่เรียกไปกอกน้ำไอ้ต้นเดี๋ยวรีบกลับไอ้ต้น
ผ้า
เอาเร็วตอนนี้คุณไกด์อยู่ที่ 1,450ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ
ครับ
คุณไกด์ 1,450 นะ
คุณไกด์เป็นหมวกของจียอน NY ของแท้นะครับข้อพิเศษของหมวกใบนี้คือมีบ่วงอยู่หน้า
ห่วงสองห่วง
แคปแล้วก็หลังที่สายรัดครับผม
ครับ
สวยงามคุณจียอนไม่เคยใส่เลยนะ
ครับ
ของใหม่เลยนะเอาไป
ครับ อ้าวนับต่อคุณไกด์ครั้งที่
2
สอง
2และคุณไกด์ครั้งที่3ครับเคาะครับ
เอาไป